สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับตู่ครับวิโรจน์ธัญหารกับ showroom onair ครับพบกันทาง YouTube Channel ครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งครับเผื่อมีข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ก็ได้สะกิดคุณทันทีนะครับวันนี้เรามาที่โชว์รูมของ Mazda นะครับถามว่ามาดูอะไรต้องบอกว่าที่บูธเนาะถามว่ามาดูอะไรผมอยากพามาดู CX-3 ปี 2020 โดยเฉพาะตัว base ครับราคาถูกลงแสนกว่าบาทรวมแคมเปญเบ็ดเสร็จต้องมีประมาณ 150,000 ถึง 200,000 แล้วมันถูกลงมันตัดหรือว่ามันเพิ่มอะไรเราไปดูกันครับละกัน ผมต้องการพามาดูคือ CX-3 ตัวเบส นะครับ
ตัวนี้หรือเปล่า
ที่อยากพามาดูตัวนี้เพราะว่า ราคาลดลงไปประมาณแสนกว่าบาท อันนี้ไม่ใช่อันนี้ 800,000 ราคาตัวเบสมัน 720,000 จำตัวเลขไม่ถูกไม่ผิดนะ
ใช่หรือ
เดี๋ยวนะ
สีแดง
สีแดงป่ะตัวเบสเดี๋ยวผมเดินไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะ
เฮ้ย
ผมขออนุญาตถอดแมสเพราะว่า ผมกลัวเสียง นี่
นี่ตัวเริ่มต้น
768,000 บาท ผมจะบอกว่าที่ผมพามาดูตัวเบสเพราะว่าราคาลงมาแสนกว่าบาทสิ่งที่หายไป2อย่างก็คือ Blind Spot Warning กับ Rear Traffic Alert ก็คือเตือน จุด บอดตา กับข้างหลังสิ่งที่เติมเข้ามาแล้วก็ราคา ไปเนี่ย สิ่งที่เติมเข้ามา เดี๋ยวนะครับ สิ่งที่เติมเข้ามา นี่ครับ จะบอกว่าสิ่งที่เติมเข้ามาเนี่ย ตัวนี้ อันนี้คือสิ่งที่เขาเติมเข้ามา
NZD Connect
นะครับ NZD Connect แล้วจอตัวนี้
โอ้คุณตัวล่างมีให้จอมาแล้ว
ถูกต้องผมถึงบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาเติมเข้ามา กับเงินที่ลดลงไป และสิ่งที่หายไปเราจะมองว่า มันโคตรคุ้มเลย
ตอนแรกผมว่ารุ่นแรกๆของ Mazda จะไม่ให้จอมา
ใช่ใช่
โดยปกติแล้วก็คือตรงนี้มันจะโลน
ใช่ ใช่ใช่ตัวนี้จะไม่มี
ไป เพราะว่าแอร์ดิจิตอลเนี่ยจริงๆแล้วไม่เท่าไหร่สำหรับผมอ่ะ
อันนี้เขาไม่มีแอร์ดิจิตอลอยู่แล้ว
เพราะเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ
เบรกมือไฟฟ้าด้วยใช่ครับแล้วก็สามารถปรับเป็น sport mode ได้ด้วย อันนี้คือสิ่งที่เติมเข้ามาในเงิน 768,000 บาท
เพราะว่า
768,000 บาทใช่
แต่ตัวนี้
รุ่นนี้เขาใช้คำว่ารุ่น base นะครับสเปคเขาคือ 2.0 นะเกียร์อัตโนมัติ6 speed 156 แรงม้า 204 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี G Weathering Control ด้วย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับล้อ 16 นิ้วเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ มีที่พักแขนด้วยนะครับจอ display 7 นิ้ว อันนี้เรื่องระบบความปลอดภัยนะ ถุงลมนี่ ABS EBD BA DSC Traction Control
Hill descent
Hill Descent ESS คืออะไร
น่าจะเบรกฉุกเฉินนะ
อ๋อ
น่าจะนะ
เบรกและไฟท้ายติด
ไฟท้ายติด
25% 4 ปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะพร้อมกับขยายระยะเวลารับประกันตัวรถนะคะเป็น 5 ปีหรือว่า 15,000 กิโลเมตรนะคะ
5 ปี 150,000 กิโล <laughs> โอเค
ค่ะ ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มันมีฟรี
แล้วก็ใน
maintenance 5 ปีด้วยเหรอ ค่าแรงบำรุงรักษาอันนี้คืออะไร
อันนี้จะเป็นในส่วนของฟรีในส่วนของเฉพาะค่าแรงอะค่ะค่าแรง
ค่าแรงฟรี
เช็คระยะอะค่ะ
ครับผม
5 ปีค่ะหรือว่า
คือ 5 ปีผมไม่ต้องจ่ายค่าแรง จ่ายค่าน้ำมันเครื่องค่าอะไรแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่าของเหลวอะไรทุกอย่างจ่ายหมดเลยใช่
ถูกไหมฮะแต่ค่าแรงไม่ต้อง ค่าของเหลวค่ากองเกิงอะไรว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ
มีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมด้วย
ใช่ค่ะพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance
อือฮึ
ค่ะ1 ปี
ถามหน่อยแล้วมีส่วนลดอีกไหมจากเนี้ย
ในสำหรับรถเปิดตัวใหม่อะค่ะในส่วนของส่วนลดจะยังไม่มีนะคะ
ยังไม่มีแต่ก็เยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ก็จะมีของแถมให้ก็จะเป็นเบื้องต้นน่ะค่ะฟรี
อืม ครับ
กรอบป้ายผ้ายางค่ะน้ำมันเต็มถังค่ะเคลือบสีให้ในวันรับรถค่ะเพราะว่าจริงๆจากเดิมแล้วเนี่ยในส่วนของ
อืม อ่า อืม อืม
Mazda อะค่ะ
ครับ
ในส่วนของรับประกันตัวรถอะค่ะเดิมจะเป็น3ปี
ครับ 3 ปีแสนโล
ค่ะหรือว่า 100,000โลแล้วฟรี
อันนี้เพิ่มเป็น5 ปี150,000
ใช่ค่ะแล้วก็ฟรีในเรื่องของค่าแรงเนี่ยจากเดิม3ครั้ง3 ระยะ
ครับผม ครับ
อันนี้เราเพิ่มมาให้เป็น5ปีเลย
5ปีเลย
ใช่ค่ะใช่ก็จะพิเศษอยู่แล้ว
แล้วตัวนี้ต่างกับ
พิเศษไปกับในส่วนของดอกเบี้ยด้วย
ครับ แล้วตัวนี้ต่างกับตัวล่างเดิม มันลดมาประมาณ100,000ถูกไหม
จริงๆเป็นการปรับค่ะใช่ค่ะ
ตัวเดิมมัน 800,000 กว่า อืมอืม
อันนี้คือพอมาเปลี่ยนเป็นใหม่มีการปรับ
ครับ
ภายในนะคะปรับในเรื่องของแล้วก็ราคาตัวรถ
อือฮึ อือฮึ
ให้น้อยลงกว่าจาก
ถูกกว่าเดิม
ถูกกว่าเดิมใช่ค่ะ
อืมเอ๊ะแล้วสีแดงนี่ต้องเพิ่มตังค์ไหม
สีแดงต้องเพิ่มค่ะ
ต้องเพิ่มเท่าไหร่
ก็ใน CX-3 เนี่ยจะเพิ่มเท่ากับตัว Mazda 2นะคะก็คือ
ครับ
12,000
อืมแล้วสีมีสีแดงอย่างเดียวที่ต้องเพิ่มหรือสีอื่นด้วยฮะ
ค่ะสำหรับราคาสีแดง สีที่ต้องเพิ่มเนี่ยจะเป็นสีพิเศษด้วยกัน3สีสีขาวมุก 7,000
สามสี ขาวมุก 7,000
สีเทา Machine Grey 11,000
เทา Machine Grey
ใช่ค่ะสีเทา
ก็อย่างที่แค่ 5 นาทีครับกับ CX-3 รุ่น base นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอามาขับ แล้วก็จะมาทดสอบกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจอีกในเรื่องของการขับขี่ แต่ต้องบอกว่าด้วยราคาที่ลดลงมาเหลือ 700,000 กว่าบาทเนี่ย โอ้ น่าสนใจครับ ราคาที่ถูกลงแล้วก็ออปชันที่หายไปเพียงนิดเดียว แต่สิ่งที่เติมเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ และเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในศึก BSUV Mazda CX-3 เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ ฝากกันไว้กับ 5 Minute Review กับ showroom onair ครับ